เอาดิ
บ่อนี้นะคะ เตรียมจะล้างวันนี้แล้วนะคะ น้ำยังเป็นสีน้ำตาล เก็บแล้ว แล้วก็มาบ่อนี้ บ่อนี้ทำวันนี้นะคะ ลงปุ๋ยลงน้ำเขียววันนี้
ปิดไว้ อันนี้ ปิดไว้นิดนึง ให้น้ำไม่ร้อนเกินไปครับ
บ่อนี้
บ่อนี้เพิ่งลงไรแดงวันนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำจะเริ่มจางละ ต่อไป
บ่อนี้ อันนี้
ยังยังไม่เขียว
ยังไม่เขียว รอสักวันสองวัน แล้วบ่อนี้นะคะ เตรียมลงพรุ่งนี้ ลงไรแดงนี่เขียวแล้ว
พรุ่งนี้เหี้ยอะไร บ่อนั่นเป็นสีน้ำตาลที่ลงไรแดงวันนี้เป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะตักไรแดงจากบ่อนั้นมาลงบ่อนี้ต่อ แต่อันนั้นเพิ่งลงอีกประมาณสองวันจะกลายเป็นแบบนี้ สีน้ำตาลเลย นะครับ มีลูกน้ำแปลว่า บ่อนั้นอ่ะ จะสามารถลงไรแดงไรแดงได้แล้ว พรุ่งนี้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ